มาดูรถนะครับพจน์อานนท์กันนะครับ มาดูที่ว่าสมบัติในรถพจน์อานนท์เนี่ยมีอะไรมั่งมาดูเลย นี่คือยังไม่ได้ขอนะยังไม่ได้ขอ พี่พจน์นะ ดูสิแล้วแกล้งถ่ายไปดิพี่เขาดู โอ้ ถุงขยะถุงขยะนี่คือบาลองนะใช่ไหมพี่ ใช่ป่ะ แกล้งมันสะพาย ไอ้เจอดีกว่า ขยะโอ้โหรองเท้า ดู โอ้ดูเหมือนเรือ นี่อีกอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อะไรอะ บูทเหรอ บูทบาลอง บูทลุยน้ำท่วมบาลอง ตีนเหม็นมากพจน์อานนท์ ลองดิ พี่ว่าเขารู้ไหมสะพายไอเจอเขาอะ อ่ะโอเคพี่ต้องฝากกด stop ก่อนนะ โทษดีครับพี่ ดึงด้วยดึงนิ่ง สวัสดีครับ ว่าผมซื้อกระเป๋ามาใหม่สวยไหมพี่
กระเป๋ากู
ฮะ
กระเป๋ากู
พี่มีเหรอ
มี
จริงป่ะ
ก็เนี่ยของกู
ไม่ผมซื้อมาจากอังกฤษไงผมไปอังกฤษมา
ที่มึงไปเล่นการพนันน่ะเหรอ
ไม่ได้เล่นผมไปพูดเลยพูดมั่ว
ที่มึงไปเล่นการพนันแล้วได้เงินน่ะเหรอ
เฮ้ย พวกไวอาก้าด้วยเหรอ ฮะ
ไอ้นี่ให้มาเพชรจ้าให้มา2 เม็ด
เฮ้ยพวกไวอาก้าด้วยอะพี่พศอะ
ไวก้าสีแดง
โอ้โห
เออหายไปไหนไม่รู้บอกเพชรจ้าบอกว่าเลิศมาก
โอ้โหกระเป๋า
ยาเพชรจ้า
ขอบคุณนะพี่
นิกกี้มึงโดนหลอกตั้งเยอะอุตส่าห์ไปเล่นการพนันได้มา
พูดไปเรื่อยแล้ว ขอแล้วไหม
ไม่ได้มันแพง
ใน TikTok คนชมพี่เลยนะถ้าพี่ให้อ่ะ
บอกแล้วไม่ต้องมาชม บอกเลยว่าหายากมากรุ่นเนี้ย
<laughs> เหรอแพงไหม กี่บาทพี่อันเนี้ย
แพง
โอ้โห
80,000
80,000
คืนเลยหามาตั้งนานกว่าจะได้
ไม่เอาละ